ได้ไปได้อยู่พันโล อย่าได้เป็นไง ปีนี้พอได้สิลูก
เนาะ
คอตัวนึง
อืม มามากินข้าวแลงน้ำเดียว
คอคือกัดงูน
อืม
พ่อก็สิกลับเนาะ
นกเขาหลายตัวเลยที่กลับเลย รอบก่อนนะนกล่าง ถือแล้วก็ ห้องหมูมันก็แซวๆอยู่
นะ เอาแม่งไหมนะ
อ่ะทุกคนทักทายสบายดีทุกคน นี่ก็ขึ้นป่าอีกนะทุกคนเลยนะขึ้น ขึ้นมาหาอยู่หากินกันทุกคนเลย ขึ้นมากับพันเกตแน่แล้วก็พันแน่นในพันบ้านหน้ากับเบาเพชรทุกคนเลยสี่คนขึ้น ขึ้นมาวันนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะไปหากินข้าว ก่อนทุกคนกินข้าวแล้วเราจะได้ออกไปหาเลาะเบิ่งนกทุกคนเลยว่ามันจะมีนกมีหนูบ่นะ จะเอาเลาะไปเบิ่ง แถวแคมป์โฮยเพื่อนทุกคนเลยเพื่อลงลงลงกินน้ำมันนะ เขากินน้ำแล้วเราจะได้ไปหาเลาะเบิ่งนกก่อนทุกคนเลย หาเลาะเบิ่งนกว่ามันสีพอวันนั้นสิมีนกบ่นี่ เพราะยามนี้ มันหากินเยอะแยะนะทุกคนยามแลงนี่นะ เสียงไก่ป่าหันทุกคนไก่ป่าหันกลางเว้น อยู่ป่านะ ทุกคนกินนกกินน้ำอยู่นี่แซ่บๆทุกคนเลย โอ้แต่อุ่นๆไปเลยนกอยู่นี่นะ นี่กินน้ำนี่ บินขึ้นเทิงจนหมดทุกคนเลยได้หาเลาะมือทุกคนเลยเห็นตัวเลยทุกคนเลยเห็นนกก็อยู่พอได้ทับมันทุกคนเลยทับเสร็จแล้วก็หาไปเห็นทุกคนเลยตกลงมาแล้วก็ไปหาเลาะกับบอนก็ยังมีทันมีเพิ่มมาทุกคนเดี๋ยวเราจีหาดังไฟนึงเข้าท่าทีมงานทุกคนเลยเห็ดเป็นก็ได้มาทุกคนเลยนี่เลยมานบ่
สบายดี
เออ
พอได้กิน
พอดีได้เพิ่นมานนกเลยทุกคนเบาเป็ดเพิ่น
นกน้อยในพานนกน้อย
<laughs> ว่านกเลยเออเพิ่นก็ได้มาหลายโตอยู่ได้นะหาหกโตเพิ่นก็สิได้ลาบนกเวลากินมื้อแลงทุกคนเลยยังเงินพันเกกับในพันบรรณาเพิ่นยังบ่ทันมาทุกคนเลยน่าจะสิมืดๆพุ่นละจนเพิ่นมานะ
มาป่ายามนี้สวยๆที่พานทอนยางเลาะนี่คือยามฝน
ทุกคนนกคนนกคนมานี่ท่านสองในพานเพิ่นพานกีกับในพานบรรณายังทันมาอยู่สีนกขนนกทาเพิ่นย่างใบไม้ชวดชวดเนาะ
เออจักอยู่จอบเพิ่นเนาะ
อืม
หาเลาะตามห้วยม้อยตามห้วยคืออยู่ตัวอยู่
เออนกอยู่ห้วยลายเลย
เออลกลงกินน้ำนี่
ย่างลงไปห้วยบินบุบบุบบุบนกดินน้ำอยู่
ฟ้าวก็ละไม่ถือหดกลับมาเซอ
น้อยามไม่ถือครับพอได้กินเนาะ
เออพอได้กินเสือกลับสั่งทำมันถือหนูค่อย <laughs> มีปลาเลยถือหนู
โน่เนาะ
เออ
ห่านแม่สองคนยังมีห้า
เดี๋ยวแล้วบ่ ฮะถ่ายเดี๋ยวแล้วบ่
อะไรอะไร หมดลานโอ้
กว่าหล้าน
กินเลยนะ
กองน้ำเอาฮอดล้านนะโอ้ย ล้านนึงใครละบ่ ตกอยู่ที่ห้าล้าน กว่า เจ้าคน
เอง
กินแล้วนะ
ว่าคำ คำว่านี่บอกให้ไปการป่า
ลงไก่ป่าอยู่ทำเนี่ย
มาก้อนปลาลายงานมามีช็อต
ปลากั้งนางามอะไรนะ งามที่ นางงป่า
เคยโหใหญ่บ้าเคยอยู่แบบผมนี่
ไม่กี่เท่าทั้งหมด
การ
มึงนี่มันเชื่อพี่น้อง
เจรงมีนช็อตบ่น้อยกัดป่านี่น่าจิตตะกูล นอนช็อตบิดาบิทักไป
มันเอาง่าย
มันตื่นเต้นเลย
เขาเยอะไหมครับเพื่อนเยอะ
พันเกตก็มาทุกคน
กระเทือนคือมาก
<laughs>
มาดีมาดี
เอาเลยมาเนาะ
ประมาณเลย อีพอไปเลย
พอไปเลย
เราโหจุดชุดเจอชุดโวยนะ <laughs> อีพอโอ้ยอมละ
เห็นแบะเถลอเธอมันจะเราแบะหมูหมูเลย
ไอ้พืชดังไพ่แลช่วงยามหนาวนี่
แบะฟืนโลด ยัง
ว่าจะไปหาพืชนี่เลยว่ามาดังไพ่
ยังทานในพานเพิ่นในพานใหญ่ยังทันมาทุกคนเลย
คือผ้ามาสองผืนแล้วว่า
ให้เป็นอาหมูมาละ
อืมยันหาม หาหมูแบะหมูมาเราจากในพานใหญ่
อันนี้ก็บริจาคนั่น
ในพานเพิ่นมาทุกคนเลย เนี่ยเลย พาน มาบ่นี่
อืมมาอันได้ไก่ตัวหนึ่งพยายามแหวยามกับดักหมูกะถือเห็นเนามาเลย
เออ ที่เห็นโอ้
อืม บายก็ไม่ได้
นี่บ่เย็นนี้บ่
น้ำเป็นเนาเต็มแหว
อืมพัน
ปักโค
พัน
พัน
ปักโคปักลาบต้มต้มไก่บ่เพิ่น
นอนนำ คนตายเขาตายแล้วพันไปนอนนำ
กินเอาเลยก็ได้
เออ
มาเนื้อถึงแหวเนาหมดโอ้ยเสียดาย
กินตัวเดียว
ไอไอ <coughs> ได้เพื่อไอสิกินนะ
ไก่
เออได้ใกล้นอก
อืมไก่ปะอยู่ให้ไก่แม่ตัวหนึ่ง
เออในพานเพิ่นมานะทุกคนเลย
อืม
อื่น
โอ้
ถ้าฟังมืออื่นเด้อ
ผ่านเพิ่นได้ไก่มาตัวหนึงทุกคนเลย ไก่แม่เนาะ
นกปลิวเด้ออัน
มันเลยยามไม่ได้ใช่ไหมนะ
มันบ่
แกงน้ำเต้า
มัน
ลายที่ก็เวทนกปลิวได้
บ่อัน แล้วเด้ออันกกอันแกงน้ำเต้านะ
อ่ะทุกคนเท่ากับที่ได้โคนกเฮ็ดกินก่อนบัดนี้นะ
มันเป็น หาเพื่อนน้อยนะ ด่างนั่นนะแหลกกลางนั่นนะ
ป้าที่เธอหายใจนะป้าจะลาถึงหรือเปล่า
นะผ่าท่ามัน
เพื่อแกมห้วยน้อยนะ
จักกันนกนะ
ก็มาแล้วเป็นพ่อท่าเขาอยู่แล้วแต่ไปขึ้นมา
ก็ ข้อง
แล้วที่โคนตรงนั้นขึ้นมันเดียว
บ่ที่สวนจริงๆเลยโคกแล้วก็ นี่พุทธนั้น เขาเท่าโคกเบิ่งนั่น
พวกเบิ่งรถไถแล้วก็ไม่คือเก้าเก้าคือไม่ฮอรถไถนะ
ไม่ไม่เคยขึ้นมาเขามาว่านี่มือนี่เขามือ
เพิ่น
เขาคอง
มาวันนี้
เขาเมื่อเพื่อไว้ก็ เมื่อไว้ในดอกเขาอยู่เมื่อบ้านก่อน เพราะนั้นเขาคองมาลูก
มาไอ้พอจะมือกันแล้วนี่
มาบื้นยังมือ
มาว่านี่มือนี่คือมือ
ก็มาอุดคลิปก็จะซื้อ
มาย่องเทียนบ่
เช่นที่ชาชื่อเบ็ดชั่วโมง
นั่นถึงม้อยเลย
ปลา
บ้าไปได้เข้าโอ้โห พอได้กินได้ ไปได้เข้าที่วัดมาถูก มาได้ ไปกินแล้วขึ้นมาเด้อ แต่มันมาชมอูบโลด
โอ้ยหาชูอยู่เว้ยหามาแล้วไปได้เข้าซื้ออยู่ เข้ากินนี้
ไปได้อยู่พักโลด ได้ได้กิน ปีหน้าพอได้สิลูกมันมาไล่แล้วก็ มันจะพกกี้อยู่คนละ
ปรับมาสิบก็มีจักรอตามเบิ่ง
แบบนี้
เออทุกคนสุกเรียบร้อยแกงเขากะ
วิ่งไปแล้วเราสับนี้ชื่อ
ยำหนาวอยู่บ้าเมฆแล้วหน่อย
นี่ป้าเลยไปที่กันห้าพ่อป้าเลย
อ่ะทุกคนไปเฮาก็สิได้กินข้าวกินน้ำกันทุกคนเลยนะ โอ้
นี่ไปจำนี่จำก่อนล่ะมา
ลงมือลงมือ
แกงนกอันนี้อันนี้พี่เลยนะ
บ้าง
โคบ้างอีเนาะ
โคบ้างกระแต
บ้าง
วางใช่ไหม
หนังลงคือ
สงสัย
เอาลงมือ
เออ
พ่อคือกับมูล
พ่อก็สิกลับเนาะ
นกเขาหลายตัวเลยถึงกลับนะ รอบก่อนนะนกล่าง ถือแล้วก็ หองหมูนั่นก็แซวๆอยู่
นะ เอาแม่งไม้นะ มัดจะกลับอืม
แม่นละ
ใกล้กระทือนกนกเชิดนกเขากระทือนะ
มันจี้อยู่
นกเขาอะไรจริง
มึงจี้มึงผลมัดยอม
เออเป็นเจอเป็นต่อไม้
ว่าไปหายก่อนมึงเจอแล้วนะ ไม่ยุ่งเลย
รอบมึงบ่เริ่มเคยจับดูไปเชื่อคือแล้ว
แต่พอหน้าฮะ
กดไปที่เลย
คือคือเดียว
เอาป่าเธอนกกดนกไก่หน้า
ว่าป่ามันเน่านะ
นกย่าง
เดี๋ยวไปถือเลย
มันมาทำตีงอยู่
เจอที่หัวเฮือนก่อนนี่เจอตัวหนึ่งลูก
เออ
หนึ่งพันร้อยอ่ะ
จอชื่อ
ทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เข้ากินน้ำแล้วแล้วก็เราก็สิได้หาพักผ่อนก่อนทุกคนในวันนี้นะ ทุกคนคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนผมก็เดี๋ยวแต่ละส่วนผมไว้คลิปหน้าแล้วทุกคนเลยพบกันใหม่